ทุกอย่างเนี่ยและใช้ระบบแบบ ONE เนี่ยทำเพราะเรามุ่งเน้นคือทำเป็นกีฬาอาชีพเราไม่ได้ไปแก้ปัญหาเพื่อคำว่าพนันเรามีการ training และฝึกอบรมและระบบควบคุมเนี่ยเราได้เปลี่ยนมุมมองและก็ความคิดกรรมการเราใหม่หมดแล้วเพราะนั้นกรรมการเราไม่ได้ตัดสินตามระบบแบบเดิม
เวทีลุมพินี รื้อฟื้นมวย 5 ยก บิ๊กแดง การันตี มาตรฐานเดียวกับ ONE ถือเป็นไอเดียที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับเวทีมวยลุมพินี ที่กำลังจะ comeback กลับมาจัดมวยไทย 5 ยกอีกครั้ง โดยจะใช้มาตรฐานเดียวกันกับการจัดศึก ONE ลุมพินี ซึ่งถ้าความพยายามนี้ประสบความสำเร็จ ก็จะทำให้พวกเขากลับมาจัดมวยไทยแบบดั้งเดิมอีกครั้งในรอบกว่า 5 ปี MGR Sport ในคลิปนี้จะพาไปเปิดใจกับบิ๊กแดงพลเอกสุชาติ แดงประไพ ผู้ก่อตั้งและ CEO ของบริษัทมวยไทยแพลนเนอร์จำกัด พันธมิตรซึ่งเป็นที่ปรึกษาให้กับ ONE Championship ถึงแนวคิดนี้กันอย่างเจาะลึก
สิ่งที่เราทำลุมพินีเราไม่เคยมีปัญหาการตัดสินเลยเพราะนั้นระบบ ONE ก็คือระบบที่เราวางทั้งระบบของสนามเวทีลุมพินีเพราะนั้นการตัดสินการให้คะแนนเราต้องการภาพนี้คือนักมวยที่ขึ้นชกเนี่ยเราอยากให้จัดมวยคู่คี่เต็มที่กับการเป็นนักชกอาชีพแล้วเมื่อผลออกมาแล้วเนี่ยคนดูเห็นด้วยกับกรรมการทุกอย่างเนี่ยมีการเก็บคะแนนทุกยกและใช้ระบบแบบ ONE เนี่ยถ้าสมมติว่ามีความเคลือบแคลงเนี่ยเราจะเปิดคะแนนให้ดูแต่ไม่เปิดคะแนนทุกยกทำเพราะเรามุ่งเน้นคือทำเป็นกีฬาอาชีพเราไม่ได้ไปแก้ปัญหาเพื่อคำว่าพนันทุกคนไม่สามารถแทรกแซงการตัดสินและการแข่งขันเพราะนั้นมาตรฐานทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นมาตรฐานแบบ ONE ลงไปทั้งระบบครับ ยืนยันว่าเราทำแห่งแรกเนี่ยที่สงขลาเราจะเปิดโอกาสให้เด็กทั้งหมดที่เชื่อว่าเด็กนักมวยและคนใต้อยากมาชกรายการ ONE เราอยากเห็นช่องทางหนึ่งที่เด็กที่อยู่ในชนบทนะแล้วมีโอกาสเข้ามาในเวทีของ ONE ลุมพินีนั้นแล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เราลงไปเนี่ยเราได้รับการตอบรับเรากำลังปลุกความหวังและความตั้งใจของน้องเราเหล่านั้นเนี่ยที่จะเป็นนักชกชั้นดีของโลกในอนาคตเราดีใจแล้วเราอยากเห็นภาพนั้นแล้วเราเปิดโอกาสให้ทุกค่ายและก็ทุกสีเสื้อครับ ในอนาคตนะน้องเหล่านั้นจะขึ้นไปในระบบ ONE ลุมพินีและในอนาคตอันใกล้เนี่ยถ้าเราคุยกับทางคุณชาตรีเข้าใจอาจจะมีบางส่วนต้องเซ็นสัญญาเป็นนักชกของรายการ ONE ลุมพินีแล้วตอบรับในแง่ของการเสนอรายการอย่างต่อเนื่องแล้วก็นักชกที่แพ้บ่อยๆหรือชกแล้วยังไม่สามารถอยู่ในรายการ ONE ลุมพินีได้เราจะส่งกลับมาอยู่ในรายการน้องๆเราปรับเหล่านั้นแล้วส่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เปิดโอกาสให้บางสนามครับที่เห็นโอกาสแล้วอยากส่งมวยในศึกโปรโมเตอร์ที่เป็นพันธมิตรเราก็อาจจะต้องมี รายละเอียดที่เป็น MOU เพิ่มเติมครับและในมุมกลับกันเราก็อยากพัฒนาค่ายมวยเนี่ยให้มีมุมมองในการเปลี่ยนแปลงการฝึกซ้อม training หรือระบบแบบใหม่ซึ่งทางเราเนี่ยจะมีพันธมิตรที่อาจจะต้องร่วมมือและทำเป็นตัวอย่าง Pilot Project ให้เห็นแล้วก็ในมุมของพี่เนี่ยพี่ก็อยากจะขอบคุณค่ายวีนัมค่ายสอเตชะพันธ์ ค่าย PK ค่ายเฟเทคซึ่งถือว่าเป็นแนวหน้าของการผลิตนักมวย เรามีการ training และฝึกอบรมเรามีระบบที่ควบคุมและระบบควบคุมเนี่ยเราได้เปลี่ยนมุมมองและก็ความคิดกรรมการเราใหม่หมดแล้วเพราะนั้นกรรมการเราไม่ได้ตัดสินตามระบบแบบเดิมเราตัดสินตามคำว่า อาวุธมวยใครออกอาวุธมากกว่ารุนแรงกว่าเข้าเป้าหมายสำคัญกว่าและคู่ต่อสู้บอบช้ำกว่าในยกนั้นคู่นั้นเป็นผู้ชนะในกรณีคะแนนเท่ากันให้ดูว่าใครบอบช้ำและมีอาการมากกว่ากันผู้นั้นจะได้รับการชูมือครับ มันเป็นเหมือนแผนในอนาคตถ้ามันมีรายการหลากหลายเข็มขัดนี้ก็เข้ามาแต่น้องนักชกทั้งประเทศนะอยากมาชกรายการ ONE ลุมพินีตามมูลค่าของการตลาดความต้องการน้องเราเข้าใจแต่การที่จะให้น้องๆเหล่านั้นขึ้นเป็นเวทีนั้นเนี่ยพี่คิดว่าการปูทางตั้งแต่ภูธรจนถึงรายการน้องๆของรายการ ONE ลุมพินีแล้วขึ้นไประบบอะแล้วมันเป็นแนวทางเดียวกันเนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเราจะเดินทาง ในมุมของเราแล้วก็จะตอบรับทุกฝ่ายในที่จะเข้ามาอยู่ในระบบนี้พี่มีความเชื่อเรื่องการทำมวยเป็นกีฬาอาชีพแล้วทุกอย่างที่เป็นระบบเดิมมาอยู่ใต้กีฬาอาชีพบนความยุติธรรมบนมาตรฐานและตอบโจทย์คนทุกระดับแล้วก็โจทย์ที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการให้น้องๆนักมวยมีรายได้มีเกียรติไม่ว่าผลแพ้ชนะอย่างไรทุกคนให้เกียรตินักกีฬาเราดีใจที่เราได้เห็นภาพนี้แล้วเพราะนั้นซุปตาก็ต้องไม่ลืมตัวต้องรู้ว่าหน้าที่ตัวเองอยู่ได้เพราะการชกเต็มที่เขาเป็นนักชกอาชีพแล้วก็ทำให้เป็นคุณค่าแล้วก็เป็นตัวอย่างให้สังคมได้เรียนแบบนั่นคือสิ่งที่เราเห็นแล้วเราปลื้มใจครับ พี่น้องคนมวยแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนครับผมก็เหมือนพี่น้องอ่ะอยากเห็นมวยไทยไประดับโลกแล้ววันนี้เราเอากีฬาระดับโลกมาตั้งฐานผลิตที่เมืองไทยและส่งออกไปทั่วโลกและเราเข้าใจวัฒนธรรมเข้าใจว่ามวยไทยเดิมเนี่ยอาศัยพี่น้องอย่างไรเราไม่ลืมแต่พี่น้องเชื่อผมนะครับในกีฬาระดับโลกแล้วไปสู่ระดับโลกได้เนี่ยมันต้องทำเป็นเรื่องของอาชีพและทุกอาชีพที่จะมาทำธุรกิจร่วมเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของคำว่ากีฬาอาชีพแล้วผมอยากให้พี่น้องเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำเพราะรายการONEลุมพินียุติธรรมแล้วตอบรับเสียงตอบรับความยุติธรรมเนี้ยทำให้พวกเราเชื่อมั่นว่าONEลุมพินีจะไม่มีใครแทรกแซงและโอกาสเนี้ยผมอยากเผยแพร่สิ่งเหล่านี้กลับไปยังมวยภูธรกลับไปยังมวยอื่นๆผมอยากเห็นมวยไทยเป็นกีฬาอันทรงพลังและอิทธิพลแล้วสร้างปรากฏการณ์มวยไทยสร้างนักมวยสร้างโอกาสให้ประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ